สวัสดีครับผม ในช่องพลายทองเงินนะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมจะยืมรถ คู่ใจพ่อใหญ่ครับ ไปขนช้างครับที่ตกงานครับอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเพราะว่า เขาไม่สบายนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางครับไปขนช้างครับที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ไปกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ เดินทางครับมาถึงบ้านของควานช้างนะครับ แล้วก็ที่มัดของช้างนะครับผม ชื่อว่าบ้านพลสุขนะครับผมอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถามควานนะครับ สวัสดีครับควานผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ช้างเป็นอะไรครับผม
สวัสดีครับ ครับชื่อชายครับ
ไม่ใช่ช้างเป็นอะไรครับ
อ่าเจ็บตานิดนึงครับพอดีไปผูกไว้กอไผ่แล้วก็มีแมงมี อะไรไปตอมตาแล้วจะถูต้นไม้แล้วกันน่าจะ ตาน่าจะอักเสบ
อ๋ออักเสบ
ครับ
ครับผมช้างนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
อยู่ที่ประมาณสามสามสิบเกือบสี่สิบปีครับ
อ๋อครับผม
ตาน่าจะอักเสบครับแต่อาการอย่างนี้ผมเคยรักษาหายอยู่แต่ แต่วันนี้ก็คือมันเคสไม่มียาเนาะเคสนี้มันก็
อ๋อ
อาจจะคัด
ก็เลยจะพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลสุรินทร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อเป็นมากี่วันแล้ว
ก็ เป็นมาได้ประมาณสี่ห้าวันแล้วครับ
อ๋อครับผม
ก็เคสนี้ก็วิ่งหายาก็มันเป็นเขตติดชายแดนนะครับเนาะ
ครับผม
เขาออกไปนี้ก็เขมรออกไปนี่ก็เลยหายาลำบากนิดนึง
ครับ
ครับผมถ้ายังผมอยู่ยังอยู่ผมอยู่ราชบุรีเนาะอยู่ใกล้เขตกำแพงแสน
ครับผม
ผมรักษาเองได้ผมสามารถหายาได้
ครับผม
แต่ตอนนี้ผมหายาไม่ได้ผมยอม
ครับผม
ต้องไปโรงพยาบาลครับตอนนี้
ครับผมครับผม
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูช้างนะครับผม ก็จะมัดอยู่ เป็นที่ของเขาหรือยังไง
เป็นที่สาธารณะครับผม
ผมที่สาธารณะนะครับผม มัดอยู่ไกลๆนู่นนะครับ นี่ควานก็กำลังเอาช้างมาขึ้นรถนะครับผม ครับเดี๋ยว ผมให้ดูตาของเขาครับที่เขาเจ็บนะครับผมนี่ข้างซ้ายครับผม นี่ฟองออกมาครับ โอ้ เดินหนีเราครับสงสัยจะอายกล้องนะครับผม โอ้ครับ ว่าจะเอาไปขึ้นรถนะครับไม่ยอมให้ขึ้นเลยนะครับผม ให้ควานขึ้นนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะแก้ปัญหาครับ โดยการจะเอาอาหารมาล่อให้เขาก่อนนะครับให้เขาใจเย็นก่อนนะครับผม ควานบอกว่าทุกครั้งเคยเป็นแบบนี้นะครับผม รถง่ายครับ นี่ครับตาข้างซ้ายครับผม นี่ครับ เป็นฟองนะครับผม นี่ก็รอควานเอาอาหารให้กินให้เขาใจเย็นก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ควานก็ได้นำ อ้อยนะครับมาล่อให้เขากินนะครับผมให้เขา ใจเย็นก่อนนะครับผม โอ้ ได้อ้อยหอบแล้วครับ หอบเดินหนีไปไหนครับนู่นครับผม ช้างชื่อพังนินนะครับผมนู่น ได้อ้อยแล้วหอบหนีไปเลยนะครับผม สงสัยงานนี้นะครับ ได้ขึ้นรถไหมเนาะงานนี้นะครับผม เห็นรถมาครับให้ควานจับเลยครับ หอบหญ้าไป ยืนหลบมุมอยู่นู่นครับผม ตอนนี้นะครับควานก็ได้ไปเส้นบอก
ครับตอนนี้เส้นจะปูแล้วครับเส้นจะปูแล้ว
จุดที่เจ้าฐานจะบ้านที่เมืองแล้วครับผม ครับเพราะว่า อาจ ได้เส้นก็ได้นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมตอนนี้ควานก็ไปเส้นมาแล้วนะครับผม ครูว่าไปเส้นแล้วเขาจะให้จับไหมครับผม โอ้ครับ ให้จับเลยครับทีนี้ดูครับผม
จ่าโยกวะ
ยังไม่ยอมอยากขึ้นอีกนะครับผม
โอ้โห ตัวเต้มาอะไรใช้
ไอ้ข้อเกาะวืนวะ ข้อเกาะไอ้เส้งนะ ไอ้เมปลาเส้งนะ
อย่าเตือนวายคลั่งเลยไอ้บลังเลือด
นี่เนาะ อ่าตอนนี้ก็ควานกำลังล่ออยู่นะครับผม
โอ้ย เอ้ยเต้เลยเนาะเต้ละ เต้ละ
ดูสองยิงเลยล่ะ
เอ้า
เฮ้ย
อับดีต่อยิง
เฮ้ยลุดสักต่อเท่าเลย ลุดต่อเลยล่ะ
วันไหนดูสม
แม่งลือซ่อนหีพื้นสิ
เออไอ้อ่อนต่อแล้ว
เออขึ้นได้แล้วนะครับผม
เออจับจับ
โอ้ครับไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผมไม่เชื่อลบหลู่ครับ
ขอดู ขอดู
เพราะว่าหลังจากไปเส้นมาโอ้ให้ขึ้นเลยนะครับผม ตอนนี้ควานก็กำลัง
เดี๋ยว
จะพาช้างครับขึ้นรถนะครับผม ก็หลังจากที่ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะครับผม หลังจากที่ไปเส้น เจ้าปู่นะครับผมเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมืองมาก็ ท่านก็ให้ขึ้นรถเลยนะครับดูครับ อ่าขึ้นรถอย่างง่ายเลยนะครับผม อ่าขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวจะพาไปหาหมอรักษาให้หายจาก การเจ็บตานะ อ่า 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 ขึ้นรถได้เรียบร้อยนะครับผม ครับผมหลังจากขึ้นรถเสร็จก็ควานก็ได้เตรียมอาหารใส่ไปรถให้กินด้วยนะครับผม เป็นอ้อยนะครับผม เพราะว่ากว่าจะเดินทางถึงโรงพยาบาลก็ ประมาณ สี่สิบห้าสิบโลเนาะ
ครับ
จากนี้ไปนะครับผม
แบบควานก็มีต้นไม่เยอะเรามีอยู่แค่นี้แหละ
นี่นะครับอ้อยควานครับโอ้ มาเยอะนะครับนี่โหครับมีวัวด้วยนะครับ โอ้นะครับฝนก็กำลังรินมานิดนึงนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ควานเอาช้างขึ้นรถให้แล้วนะครับไม่ได้ไปด้วยนะครับผม เพราะอะไรครับเดี๋ยวเราจะไปถามควานนะครับผม เพราะอะไรควานถึงไม่ได้ไปด้วยครับผม
พอดี ดูข่าวว่าพายุเข้าครับ
อ๋อผิวเข้า
ครับ มันก็เน่า
ฮะ
มันจะเน่า
มันจะเน่า
ครับมีมันสำปะหลังฝั่งนู้นด้วย
วัวก็ไม่มีใครดูเลย
มัวไม่ให้ดูแล
ก็เลยไม่ได้ไป
ลูกก็มีแค่ลงไปเรียน
อ๋อ
ก็ฝากไปดูที่โรงพยาบาลนั่นแหละมีน้อง
ก็เลยฝาก
ดูอยู่ที่นั้น
ฝากน้องชายดูให้
ครับผม
อ๋อ
ก็ให้น้องก็ดูแล้ว
ฝากให้ควานพลายสมโชคดูให้ใช่ไหมครับผม
เอาพายสมโชคครับ
พลายสมโชคเนาะ
พายสมโชคพายสมโชค
อ๋อครับควาน
ไอ้เจ้าของพายสมโชคดูให้
ครับผม
ครับผม ตรงไหนก็ คุยกับพลายสมโชคเอาด้วย
ครับ โอ้ ดูครับยืนอยู่รถนิ่งเลยนะครับผม เวลาขึ้นรถนี่โยกไหมครับผม
ไม่โยกครับ
โอ้นิ่งดีใช่ไหม
นิ่ง
อ๋อครับผม
โอ้สุดยอดครับ นิสัยดีผมพลาดแค่
อ๋อ
วันสองวันไม่ได้ดูแลก็ ธรรมดาผมจะดูแลตลอด
อ๋อ
ได้ดูแลครับ
อันนี้ก็ภารกิจเยอะใช่ไหม
ครับ ก็เพิ่งมาสร้างตัวใหม่มันก็เลยยากไปหน่อย
ครับผม ถ้ากินไปรถก็อิ่มเลยนะครับผม อ้อยครับ เอาอ้อยให้กินรถทำไมยังเห็นกินเลยเนาะ พังนินใช่ไหม
ทางนิน
พังนินนะครับผม ยืนนิ่งเลยนะครับผมไม่ยอมกินนะครับผม สงสัย ยังอิ่มอยู่มั้งครับยังไม่กินนะครับผม เดี๋ยวเวลาวิ่งไปก็จะกินเองนะครับผม
ว่าอย่าตัดให้ดีเยอะ
ครับ
ไปสมโชคด้วยก็พอดีไม่มีเวลาว่างตอนเช้าเลยตัดไม่ทัน
ครับผม
พอทีครับ
ครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวคนไปตามหลังครับ
ครับผม อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ เดินทาง มาถึงโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปพาพังนินนะครับมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ ตอนนี้ ควานเจ้าของพลายสมโชคก็กำลังเอา พันพังนินนะครับลงจากรถนะครับผม นี่ครับโรงพยาบาลช้างของเราครับจังหวัดสุรินทร์ครับ ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ นี่ก็พังนินก็กำลังลงจากรถนะครับผม ใจเย็นครับใจเย็น ถอยถอยถอย ถอยถอย ถอยถอยถอย อ่า ก็ลงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็โอเคแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกริ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ ในช่องพลายทองเงินของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจ หากคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม